กว่า 25 ปีแล้วกับการรวมตัวของ 7 ประเทศที่มีไทย เมียนมา ศรีลังกา บังคลาเทศ อินเดีย ภูฏาน เนปาล ในนามของ BIMSTEC หรือความริเริ่มแห่งอ่าวเบงกอลสำหรับความร่วมมือหลากหลายสาขาทางวิชาการและเศรษฐกิจที่ครอบคลุมหลายด้าน ได้แก่ในด้านเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม ความมั่นคง ความเชื่อมโยง การติดต่อของประชาชน วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จนไปถึงด้านการเกษตร และวันนี้ประเทศไทยจะเริ่มต้นการเป็นประธาน BIMSTEC ไปจนถึงปลายปี 2566 ซึ่งเป็นการขยายความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับเพื่อนบ้านฝั่งตะวันตกของไทยที่มีความสำคัญมากขึ้น และถือว่าตอนนี้ประเทศไทยเป็นผู้ขับเคลื่อนความร่วมมือระหว่างประเทศด้านเศรษฐกิจถึง 2 วง คือ APEC และ BIMSTEC ซึ่งมี GDP รวมกันมากกว่า 2 ใน 3 ของทั้งโลก BIMSTEC เป็นกรอบความร่วมมือที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนไทยโดยตรง ทั้งด้านการค้า การลงทุน การอำนวยความสะดวกทางธุรกิจ ความเชื่อมโยงและการพัฒนาที่ยั่งยืน จากการประชุมระดับผู้นำที่ผ่านมา มีการหารือกันที่จะทำให้ทุกประเทศสามารถฟื้นตัวจากวิกฤตโควิดได้โดยเร็วและยั่งยืน ไทยได้เรียกร้องให้สมาชิกเพิ่มความร่วมมือในด้านความเชื่อมโยงในทุกด้าน ทั้งด้านคมนาคม ความเชื่อมโยงด้านพลังงาน ความเชื่อมโยงทางดิจิทัล รวมทั้งความเชื่อมโยงระหว่างประชาชนและผู้ประกอบการ ไทยได้ลงนามในเอกสารกฎบัตร BIMSTEC ที่จะนำไปสู่ความร่วมมือที่เป็นรูปธรรม จับต้องได้มากขึ้น และยังเป็นสักขีพยานในการลงนามเอกสารสำคัญอีกหลายฉบับ เช่น แผนแม่บทความเชื่อมโยงด้านคมนาคม BIMSTEC อนุสัญญาว่าด้วยความร่วมมือทางอาญา และความตกลงเพื่อจัดตั้งศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในสาขาที่สำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ และด้วยประชากรของ BIMSTEC ที่มากถึง 1,700 ล้านคน หรือมากกว่า 1 ใน 5 ของโลก จึงเป็นอีกหนึ่งความหวังของเศรษฐกิจไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการค้า การลงทุนที่มีศักยภาพสูง และด้านการเปิดตลาดการท่องเที่ยวของไทย หลายประเทศใน BIMSTEC เริ่มทยอยเปิดประเทศมีการเชื่อมโยงทางการบินมากขึ้น โดยเฉพาะตลาดนักท่องเที่ยวอินเดีย ซึ่งเคยเป็นผู้มาเยือนไทยอันดับที่ 3 หรือประมาณ 1.9 ล้านคน ในฐานะประธาน BIMSTEC ไทยจะผลักดันวิสัยทัศน์ Pro BIMSTEC ให้เป็นรูปธรรม คือ BIMSTEC ที่มั่งคั่ง ยืดหยุ่น สามารถเผชิญวิกฤตและเปิดกว้าง ไทยจะกระตุ้นวงจรกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพื่อเชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทานที่มั่นคง เน้นพัฒนาความสามารถในการแข่งขันของไมโคร SME การท่องเที่ยวอย่างมีคุณภาพ รวมทั้งไทยจะเน้นให้ประชาชนเป็นศูนย์กลาง และเปิดกว้างให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในทุกๆการเดินทางของ BIMSTEC ต่อไป